อ่อมหมูเด้อพี่น้องเอ้ยอ่อมหมูพริกแกงลงไปพี่น้องเอ้ย พริกแกงลงไป คนดีๆเลยพี่น้องเอ้ย คนให้มันเข้าเครื่องเลยพี่น้อง ดำลังคกไปพี่น้องสักหน่อย ดำลังคกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วค่อยคนเข้ากันดีๆพี่น้อง พี่ว่าจะแกงอ่อมเด้อวันนี้อ่อมหมู ใส่ลูกโดดไปเลยพี่น้อง ลูกโดด โอ้ ใส่ลูกโดดไปเลยพี่น้อง ใส่ลูกโดดใบมะกรูดมะเขือลงไปเลยพี่น้อง จะคนเข้ากันดีๆเลยพี่น้องเอ้ย มะเขือมะเขือ แกงอ่อมหมูพี่น้อง อ่อมหมูใส่มะเขือ ผักชีลาวพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าไปเลยพี่น้อง สองกระบอก โอเค ตามด้วยผงนัวเลยสิพี่น้อง ตามด้วยผงนัวไปเลย คนดีๆเด้อพี่น้องเลย ตั้งไฟเลยพี่น้องเอ้ย ตั้งไฟไปเลย เดี๋ยวนำลังคกหลายๆสักหน่อยพี่น้องเลยนี่ รอเดือดเลยพี่น้องที่นี่ โอเคเลยทีนี้ เดี๋ยวรอใส่ผักชีลาวเด้อพี่น้องเด้อโอ้เดือดแล้วพี่น้องเอ้ย สุกแล้วพี่ก็เอาไอ้ แมงลักก็ไอ้ ซีลาวลงเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ อ่อมหมูนี่แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยควันพี่น้อง เตาถ่านเด้อพี่น้องเด้อนี่ แกงอ่อมหมูแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย อืมพี่น้อง สีสันน่าทานไหมจ๊ะ แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย สุกแล้วก็ตักเสิร์ฟแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย แกงอ่อมหมูเด้อพี่น้องเอ้ยใส่ผักชีลาวใส่มะเขือพี่น้อง แกงอ่อมหมูแกงอ่อมหมูแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยจวดจัดจวดจัดน้ำพี่อ้วน อร่อยอร่อยเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บๆ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจพี่อ้วนนะครับเนาะไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเนาะที่เข้ามารับชมขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ย ร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ วันนี้อ่อมหมูพี่น้องเอ้ย อ่อมหมูเด้อพี่น้องเอ้ย อ่อมหมูใส่ผักชีลาวใส่อันมะเขือพี่น้อง แซ่บๆแล้วพี่อ้วนเลยครับนี่ หอมพี่น้องหอมน้ำปลาร้า ข้าวสวยกินกับข้าวสวยพี่น้อง มาทางไกลทางไกล มาแซ่บน้ำพี่วันเด้อข้าวเที่ยง อืม โอ้แซ่บเลยพี่น้อง อ่อมหมูแซ่บเลย ใส่ลูกโดดหลายๆพี่น้อง ลูกโดดจวดจัดเลยพี่น้อง อืม ทำแบบอีสานอีสานเนี่ยพี่น้องแซ่บดี อาหาร อืม ทั้งแซ่บทั้งนัวทั้งเผ็ด อืม แซ่บนัวเผ็ดพี่น้องอร่อย นี่จะมาถึงใจดี อืม อืม ซีลาวพี่น้อง หอมน้ำปลาร้ากับผักชีลาวใบมะกรูดพร้อมพี่น้อง แซ่บ อืม เนื้อหมูนุ่มๆเลยพี่น้องเลย แซ่บ อืม ทำกินง่ายๆพี่น้องบ้านนอกเขา ส่วนมากจะทำแบบอาหารลาวพี่น้องแกงอ่อมเนี่ย อ่อมแน่ลาบก้อยซอยห่างไปงั้นแหละพี่น้อง แบบลาวๆแซ่บ อืม อืม โอ้ แซ่บนัวแซ่บนัว วันนี้แดดแรงพี่น้องเอ้ย แดดแรงก็มีเมฆอยู่พี่น้องแต่ไม่ไม่มาก อืม โอ้นัวๆเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บ โอ้มะเขือนี่นุ่มดีนุ่มลิ้น นุ่มฟัน อืม โอ้สุดยอดเลยพี่น้องแซ่บ อืม อืมแซ่บพี่น้องเยี่ยม แกงอ่อมหมู พี่น้องใส่มะเขือใส่มะขี้เหลา ใส่ลูกโดดลงไปน้ำปลาแดกปลาร้าอร่อยแซ่บนัว แซ่บครับผม ลาแล้วครับอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเลยลำลำเลยกันทุกคนทุกภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะสวัสดีครับผม